สวัสดีครับผม มื้อนี้โก๋หลังวัง ฟาร์มหนูพุก อำเภอเชียงยืนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหนูแรกคลอด หลายคนถามมาว่า หนูแรกคลอดสามารถเปิดเบิ่งได้บ่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ นี่ครับ หนู อันนี้คลอดได้ 3 มื้อนะครับเด้อ ได้ห้าโต นี่ครับ แม่เขา นี่ครับ ก็เปิดเบิ่งได้ครับ แต่ว่าอย่าให้เสียงดังครับ อย่าให้มีเกิดเสียงดัง คันเสียงดังนี่คือ เขาสิกัดลูกครับ นี่ครับ นี่เป็นบ่อผสมนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจอยากปรึกษาก็โทรมาได้นะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ 0954026515 มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ